แต่ละคนภูมิใจนำเสนอเด็กปั้นของตัวเองจ้า เด็กปั้นมันเยอะ แสบ นุกปายก็แสบมาก ทำงานกันเป็นทีม พวกเขาทำงานกันเป็นทีม ไม่ว่าจะตัวนุกปาย นั่นแหละ น่ารักอะทุกคน feel มันแบบ มันอย่างนี้แหละโอ้ดูผม พัดลมเป่า มันอย่างเงี้ยมันดูสนุกอ่ะ มันสนุกมากเมื่อคืนเนี่ยเขาน่ารักมากเขาเล่นกันดีเขาช่วยกันเล่นไม่ว่าจะพวกพี่ป๊อปพี่เข้มอะไรอย่างเงี้ย เนาะแบบนี้มันแบบมันไม่เบื่อไง ไม่ใช่ว่าคอนน้องทุกครั้งมันเบื่อนะไม่ใช่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ มันน่าดูมันแบบสนุกสนานมันต้องมีปนตลกนิดๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ขึ้นไปร้องเพลงอย่างเดียวไอ้ลำพังเขายืนอยู่เฉยๆเราก็ดูอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันมีอะไรแปลกใหม่มาเรื่อยอ่ะหนุกปายอ่ะ มันคือความมีเสน่ห์นี่มันคือความเป็นธรรมชาติของพวกเขาที่เขาเล่นกันมันไม่ต้องเสแสร้งไม่ต้องอะไรแบบเนี้ยนึกออกไหม มันดูเหมือนแบบ ไม่เฟกอ่ะ ไม่ใช่การแสดงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆเขาก็เล่นกันนั่นแหละเนาะมันดูสนุก มันคลายเครียดได้ บอกเลย แค่เขายืนคุยกันน่ะ ฉันยังหายเครียดเลย กู ไม่อยากเชื่อ ไม่อยากเชื่อว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ได้ รักเขานั่นแหละทุกคนน้องน่ารักมากน้องๆแบบเขาเล่นกันสนุกสนาน ดู คลายเครียดดี
จึงเป็นแค่แรงงานของนายแต่ผมคือหัวใจของบ้าน
ค่าแรงรักร้อยต่อวันแต่ก็คือความฝันของครอบครัวผมยอมทนเจ็บช้ำกับคำด่าแล้วกลับบ้านนาไปเจอกับรอยยิ้มหัวพอรอยยิ้มของคนในครอบครัวคือค่าตัวที่แพงที่สุด
เพลงเดียวทั้งคืนเลยนะ ไม่วางไม่เลยนะ ไม่ได้ร้องนั่งดูเขาร้องเมื่อคืนอะ เอาละเดี๋ยวเสียเวลา เอาเพลงอะไร เมื่อคืนเอาเพลงนี้
เลิกพูดเมื่อคืนที่พี่
เมื่อคืนเลยเมื่อคืนก็อยู่ได้ไงดาดฟ้าเลย เงาะเงาะเงาะ เงาะเงาะเงาะ
มื้อนี้มีดอกไม้ไอเก็บเอามาฝากขามมาแต่ป่าโคกทุ่งดุกเมื่อกี้หมายเอามาตอนอ่อนสาวผู้งามคำจากคนตัวดำที่หูว่าสิทธิ์แท้บ่มีอ่อนซ้อนหลายยามเจ้าง่ายยางอ่อนซ้อนยามเจ้ายางยิ้มแต่ละทีบาดใจคักไม่จนสบายสะพำคิดน้ำอมอม คิดพอ คนดีมันคิดพออยู่บ่เศร้า
ออกลีลาหน่อยออกลีลาหน่อยเต้นด้วย
ก็เลยตื่นแต่เศร้ามาเข้ามาฟ้าดงปืนไปตามใจผสมกันตกตำตกสูงใจผสมตั้งในไม้ผักต้อแทนมันก็เป็นสายแน่นไม่พอดอกฮักกันใจคงอย่าเดือฟ้า ก็ยังไม่หวังได้พอเห็นว่าเป็นข้าวทอดที่ทอดหูบ่ได้ ที่ตกกับเอาพระเจ้าน้ำตอดหัวใจก็ไม่นี้รับไว้
เย้พี่ชายผมทั้งสองคนครับ
ขอบคุณหลายๆเอาสักเพลงไหม เอาสักเพลงไหม
มีมุก
เผื่อได้อีก
ก็เปล่าเด็กปั้นมีมุกก็เปล่าว่าจะปั้นหรือว่าจะปั้นน่ะ
เอาสักเพลงไหม กำลังปลูกปั้นอยู่ช่วงนี้เดี๋ยว เอ้ยมึงแรงดีเฮ้ยมือกลองกูว่ามึงแรงดีนิดนึงวะเฮ้ย
ไอจะบอกว่ามันมักเพลงก้อนขี่ไงนี่
อะไรนะ
ผู้ใด
ก้อนขี้ไงนี่มัน FC เลยเพลงนี้
มันร้องได้เหรอ
โอ้ย
ใคร
คัก
อุ้ย
เฮ้ย
มึงร้อง
ก้อนที่ไงเหรอ
เขาคิดไงครับ
เพลงใครเอามึงร้องเลยอ่ะเผื่อได้อีกสักพัน
เอาเหล้าขาวเทลงแก้วอะไร ใจมันพอแล้ว
หยุดหยุดหยุด โทรศัพท์กูใส่โอนเงินมาคืนกูเดี๋ยวนี้ โอนเงินมา มีเท่าไหร่ พันหาของเขาโอนไม่เบิด มึงหลอกเพลงกูยังไงจังสิฮะ ป้าโถ กูน่ะ2,000ผุนเนาะ เอาเราข้าว
ยังหาบ้านให้หมามันเห่า
เอาอยู่
มาทำมาไอ้บอลล็อกไงครับ
บอกเลย
ตายแน่แม่ มาตัวข้าแก่ มาแก่ ไอ้คนตายหัวใจ คือคนที่เรารัก ต้องมาแค่ไหน ทำดีแค่ไหนสุดท้ายก็เป็นเพียงกอดยังไง
ไปมันสมแล้วก็ที่กูให้เงินมึงน้อง 2,000มันคุ้มอีหลีที่มึงลองเพลงไอ้ได้ ไปซะพักผ่อน ไปบ่มีโอนให้มึงแล้วเด้อ โตโต้
โอมร้องฮุกเดียวได้เงินเลยเหรอเนี่ย
เด็กปั้นเด็กปั้น
เดี๋ยวแล้วทีมงานนักดนตรีนะครับกลับไปรอบนี้เดี๋ยวซ้อมให้เข้ากันนิดนึงนะกลับไปรอบนี้นะ ฝากผมฝากนักร้องผมด้วยนะครับผม
โอ้โทโท
โอ้
เดินยาวเลยนะเดินยาวเลยนะ
เดินยาวอ่ะ เงินกับเขาเตรียมไว้ให้นุกไปนั่นละมึงเอาให้เบิร์ดรถน้องไม่ต้องเกรงใจดอก เอารถเอารถ อยู่ในหน้าจอก็ดูไว้นะไอ้เต้ยเอาเงินหมดก่อนเนี่ย เอาแล้วไม่ต้องเกรงใจหรอกน้องเอาไปกินเอาไปใส่ให้คักๆรถ
เอาเดี๋ยวจะไปให้เราตี ไปเรา ให้เราให้หยังเราเอาไปเบิร์ดดิ
โอ้ส่งหาไอ้สิงแบนส่งหากินเลยว่าบัดนี้
เอา เขาทำงานกันเป็นทีม
แล้วสิงแบนมารอบนี้ได้เกือบหมื่นน่ะ
โอ้มีฝาที่พ่วงพ่อง
แต่ตอนนี้มันร้องได้หลายเพลงครับ
โอ้โห
โห มันสุดยอดเลยว่ะ เฮ้ยแต่ไอคนนี้ได้หลายเพลง นี่
อย่างเช่นเพลง
เรียนเชิญอาจารย์ปรีชาปัดภัยครับผม นี่ดีใจมากอาจารย์ปรีชาปัดภัยมาร่วมขึ้นบนเวทีนุกปาย
เอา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  สิให้ไปยินดียังกำลังจะตายมันหูบอ ที่แห้งกระสร้างของพวกไปเยี่ยวตามระเบียบเทียบเขาทนได้อยากกูใหญ่ก็สีหน้าบ้านตามอย่าโลกกำลังสิตายแต่สูตายมันหลูทมมันอยู่ว่าใดอยากให้เขา โอ้ น้ำตาโตคงจบจากบอกประจำสิพ่อพ่อสาคนจะมึงให้ตายไปจากใจเกียรติคักคักเปิดเอาจังว่าจะให้ยังบ่ไปยังบ่ตายไปจากใจจากเยื่อโอ้ มาเมื่อเพื่อสิคิดพอได้แต่กอดเขาเทียงนี่ไปของเทียงเห็นแต่หน้าขาวขาวเมากับเมาพ่อตายยังเห็นแต่ภาพเก่าเก่าที่พอเก่าโอ้ยมันจะมาบ้านสุดใจการไปกับสายลมตาอยู่ไปคือว่าเพียวขึ้นบ่ได้ให้เรากับปากสะพัดจนน้ำตาไหลห้องเงินใจเสียมาเด้อวันเกิด มาเด้อวันเกิด น้ำตาตกลงจบจากพวกมันจังสิพ่อพ่อสิขาพร้อมจังมึงให้ตายไปจากใจเกียรติในคักคักเปิดเราจังว่าจังให้ยังบ่ไปยังบ่ตายไปจากใจจากเทือโอ้ มาเมื่ออย่าเบื่อสิคิดพอได้แต่กอดเสาเทียงแม่ไปขอเพียงเห็นแต่หน้าขาวขาวเมากับเมาพ่อตายยังเห็นแต่ภาพเก่าเก่าถึงที่พอเขาโอ้ยมันจะว่าปานใจขาดไปกับสายลมตาอยู่รุ่นไปคือว่าเที่ยวขึ้นบ่ได้ให้เราเข้ามาสมัครจนน้ำตาไหลห้องเงินใส่เสีย มาเด้อวันเอ้ย มาเด้อวันเอ้ย ขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับผม
ครับผมต่อไปนะครับคอนเสิร์ตสิงห์แบนด์เต็มวงนะครับ
ครับผม ครับผมก็ อยู่ในช่วงสิงห์แบนด์เต็มวงนะครับผมช่วงนี้
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
หมดเวลาของสิงห์แบนด์แล้วครับผม